สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวัน เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการไล่ล่าตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงตัวเก่งมาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดซึ่งอย่างที่เราทราบกันดีว่าในตอนนี้พวกเขากำลังหาตัวตายตัวแทนของทางดาวยิงทีมชาติสวีเดนรายนี้อยู่ซึ่งก็ได้แก่ในรายของทางเบนจามินเซสโกหัวหอกจากทางอาร์เบ ไลป์ซิกในศึกบุนเดสลีกาของประเทศเยอรมันนั่นเอง ล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าออกมาเพิ่มเติมหลังจากที่ทางนิวคาสเซิลมีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเป็นครั้งที่สองไปให้กับทางไลป์ซิกพิจารณาที่ตัวเลขรวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม เก้าสิบ ล้านยูโร แต่ในตอนนี้ทางฝั่งของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราก็มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปขอซื้อตัวนักเตะแล้วด้วยเช่นเดียวกันแม้ว่าข้อเสนอของพวกเขาจะน้อยกว่าทางนิวคาสเซิลอยู่เล็กน้อยก็ตามที ผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้ก็คือทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทาง The Athletic นั่นเอง ข่าวด่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการยื่นข้อเสนอไปให้กับอาร์เบ ไลป์ซิกสำหรับการขอซื้อตัวทางเบนจามินเซสโกแล้วออนสตีนโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง ข้อเสนออยู่ที่ตัวเลข เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรบวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก สิบ ล้านยูโรซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองมูลค่าที่ทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีต่อตัวดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปี นอกจากนี้พวกเขายังเชื่อว่านักเตะเองอยากจะย้ายมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมันยังไม่มีการตอบรับจากทางอาร์เบ ไลป์ซิกมาและทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็กำลังทำงานอยู่ในประเด็นนี้เพื่อหวังจะปิดดีลนี้ด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางเดวิดออนสตีนแล้วทางฟาบริซิโอโรมาโนก็มีการรายงานข่าวเรื่องนี้ออกมาไปในทิศทางเดียวกันด้วย เข้าใจว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความรู้สึกของพวกเขาในตอนนี้มันแข็งแกร่งมากขึ้นโดยซ้ำไปนะโรมาโนโพสต์ระบุ สโมสรเชื่อว่าเบนจามินเซสโกต้องการจะย้ายมาอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ส่งเงื่อนไขส่วนตัวอย่างเป็นทางการไปให้กับเซสโกพิจารณาแล้วขณะเดียวกันก็ยังคงเดินหน้าการเจรจากับทางอาร์เบ ไลป์ซิกอยู่ ทั้งนี้จากข้อความดังกล่าวข้างต้นก็จะเห็นได้ว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้พวกเขามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยว่าท้ายที่สุดแล้วตัวของทางเซสโกจะเลือกมาอยู่กับพวกเขาแต่เพื่อนๆรู้หรือไม่ว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองในตอนนี้พวกเขาก็มีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมด้วยเช่นเดียวกันว่าทางเซสโกจะเลือกพวกเขา แล้วอะไรกันคือสาเหตุที่มันเป็นเช่นนั้น ข้อเท็จจริงอยู่ที่ตรงนี้แหละครับ เพราะสิ่งที่ทางเอเย่นส่วนตัวของทางเซสโก้ได้ตอบกลับไปทางยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมันคือข้อความเดียวกันว่าตัวของทางนักเตะพร้อมจะย้ายไปเล่นกับพวกเขานั่นเอง ซึ่งก็หมายความว่าตัวของทางเซสโก้เป็นการแทงกักเอาไว้ทั้งทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลซึ่งต้องการจะให้การเจรจานั้นได้ผลประโยชน์สูงสุดสำหรับตัวของทางนักเตะในความดูแลของเขา เรื่องนี้ก็มีคนออกมายืนยันด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือทางฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งนักข่าวระดับ tier หนึ่งจากทางสกายสปอร์ตเยอรมัน ข่าวเจาะพิเศษในเชิงของรายละเอียดเข้าใจว่าเบนจามินเซสโกและเอเย่นส่วนตัวของเขาได้บรรลุข้อตกลงด้วยวาจาทั้งกับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาระยะยาวแพทเทนเบิร์กโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา รายละเอียดขั้นสุดท้ายตกลงกันได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ในตอนนี้หลักๆจะขึ้นอยู่กับว่าสโมสรจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางอาร์เบ ไลป์ซิกได้หรือไม่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาที่ตัวเลข แปดสิบห้า ล้านยูโร ส่วนทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาที่ตัวเลข เก้าสิบ ล้านยูโร การตัดสินใจจะเกิดขึ้นภายในไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า จากคำยืนยันดังกล่าวของนักข่าว tier หนึ่งทั้งสามคน ดังนั้นเราจะสามารถสรุปสถานการณ์ณปัจจุบันของทางเซสโกออกมาได้คร่าวๆว่าตัวของทางนักเตะพยายามที่จะเล่นเกมดึงเชงทั้งสองสโมสรเพื่อที่จะให้ได้ข้อเสนอที่ดีที่สุดแล้วก็เป็นการให้ความมั่นใจกับทั้งสองทีมด้วยว่าจะตกลงย้ายไปลงเล่นกับพวกเขาทั้งคู่และทางฝั่งของทางอาร์เบ ไลป์ซิกเองในตอนนี้ได้ข้อเสนอเข้ามาสองก้อนโดยฝั่งของทางนิวคาสเซิลได้เปรียบอยู่เล็กๆมากกว่าเล็กน้อยซึ่งเราก็ต้องมาดูกันว่าท้ายที่สุดจากทั้งหลายทั้งมวลที่เราประมวลข้อมูลออกมานั้นเซสโก้จะเลือกย้ายไปอยู่กับสโมสรใดกัน ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องมาเกาะติดสถานการณ์ของเรื่องนี้ด้วยก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้ทางนิวคาสเซิลยอมปล่อยตัวทางอเล็กซานเดอร์อิซักมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราก็คือการที่พวกเขาจะต้องได้ตัวตายตัวแทนเข้ามาก่อนนั่นเอง ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆไหนๆก็มีการเปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับการไล่ล่าตัวนักเตะใหม่อย่างทางอเล็กซานเดอร์อิซักของทีมเรากันไปแล้วเราจะขยับมาดูเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เพราะหลังจากที่ฝั่งของทางนิวคาสเซิลเองกำลังทำงานในส่วนของพวกเขาอย่างหนักหน่วงในการไล่ล่าตัวทางเซสโก้ดังกล่าวนั้นอีกหนึ่งกระแสข่าวที่ออกมาตีคู่กันเลยก็คือสุดท้ายแล้วพวกเขาจะเอาอย่างไรกันแน่กับอนาคตของตัวอิซัก อย่างที่เราก็ทราบกันดีมาโดยตลอดว่าอันที่จริงจุดยืนของทางนิวคาสเซิลที่พวกเขายืนกรานมาโดยตลอดก็คือนักเตะคนนี้ไม่ได้มีไว้ขายแต่จากเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งมวลที่พวกเขาต้องเผชิญมาตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ทำให้จุดยืนดังกล่าวของพวกเขาข้างต้นนั้นค่อนข้างที่จะสั่นคลอนลงไปตามลำดับ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางอเล็กซ์ครูกูรูด้านการซื้อขายคนดัง พร้อมด้วยทางเบนจาคอบนักข่าวสายหงส์ก็มีการออกมาประสานเสียงตรงกันเลยว่า ในตอนนี้จุดยืนของทางนิวคาสเซิลเรียกได้ว่ามีการกลับลำไปแล้ว พวกเขายอมที่จะถอยออกมาจากจุดยืนเดิมของตัวเอง และเปลี่ยนใจยินดีที่จะขายตัวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคออกมา แต่แม้จะพูดเช่นนั้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าทางฝั่งของนิวคาสเซิลยินดีที่จะปล่อยตัวของทางอิซัคออกมาด้วยความเต็มใจ เพียงแต่มันเป็นการบริหารความเสี่ยงภายในสโมสรของพวกเขาเอง หลังจากทางผู้บริหารของทีมมีการประชุมหารือร่วมกันก่อนจะได้ข้อยุติออกมาว่า การที่รั้งตัวนักเตะที่ไม่มีใจเอาไว้แบบนี้อยู่ภายในสโมสรต่อไปลังแต่จะสร้างความเสียหายให้กับพวกเขามากกว่า เพราะตัวของทางอิซัคเองมีทั้งการแจ้งขอย้ายทีมมาที่สโมสร มีทั้งการนัดหารือกับตัวของทางเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมอย่างเป็นทางการ เพื่อที่จะบอกความรู้สึกจริงๆข้างในของเขา และการที่ตัวของทางนักเตะมีการเดินทางไปฝึกซ้อมกับอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางเรอัลโซเซียดัดโดยปฏิเสธที่จะใช้สิ่งอำนวยความสะดวกของทางนิวคาสเซิลในช่วงก่อนหน้านี้ มันก็เป็นการสะท้อนพฤติกรรมของเขาออกมาได้ดีที่สุด และสิ่งที่พวกเขาต้องเผชิญอยู่ณปัจจุบันก็คือความระส่ำระสายในห้องแต่งตัว เมื่อเพื่อนร่วมทีมบางคนก็รู้สึกไม่พอใจกับพฤติกรรมของทางอิซัค นั่นจึงนำมาซึ่งการตัดสินใจเลยว่าถ้ายังปล่อยให้สถานการณ์ลากยาวแบบนี้ต่อไป สุดท้ายแล้วคนที่เสียหายมากที่สุดก็คือทางฝั่งของนิวคาสเซิลเอง ไปกันต่อเลยครับ เพื่อนๆก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคอีกเช่นเดียวกัน หลังจากเราได้ดูมุมมองของทางฝั่งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกันไปแล้ว เราจะขยับกลับมาดูดีกว่าว่า แล้วทางฝั่งของลิเวอร์พูลเราล่ะ เราจะว่าอย่างไรกันบ้างในดีลนี้ หลังจากตอนแรกที่ทางสโมสรของเราก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถปิดดีลนี้ลงได้อย่างรวดเร็วเหมือนกับบิ๊กดีลอื่นๆที่เราทำมาก่อนหน้านี้ในตลาดรอบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในรายของทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติม หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ ในเคสนั้นตอนแรกก็ดูเหมือนว่าทางเลเวอร์คูเซนจะพยายามดึงเกมเอาไว้ แต่ท้ายที่สุดหลังจากเจอทีมของเรากดดันอย่างหนัก สุดท้ายมันก็จบลงในช่วงเวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน หรือในกรณีของทางฮูโกเอกิติเก้จากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เมื่อทีมของเรามีรายงานข่าวที่เดินหน้าอย่างจริงจัง ภายในช่วงเวลาเพียงสัปดาห์เดียวก็ไปคว้าตัวเขามาร่วมทีมได้ แต่เคสของทางอิซัคนั้นแตกต่างออกไป เพราะลิเวอร์พูลแสดงออกมาโดยตลอดตั้งแต่ต้นเลยว่าอยากจะได้ลายเซ็นของนักเตะรายนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่ช่วงต้นของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้แล้วด้วยซ้ำแต่ลากยาวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเดฟโอซีคอปสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็ขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันเลยว่าลิเวอร์พูลต้องการได้คำตอบโดยเร็วที่สุดกับมหากาพย์ของทางอเล็กซานเดอร์อีซัค แล้วเมื่อเราขยับเข้าไปดูด้านในก็จะเห็นได้ว่าในตอนนี้ทีมของเราพร้อมอยู่แล้วสำหรับการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการเป็นครั้งที่สองในการขอซื้อตัวนักเตะหลังจากถูกนิวคาสเซิลตอบปฏิเสธข้อเสนอแรกที่เบื้องต้นหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีกสิบล้านปอนด์ไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว แม้กระนั้นทีมของเราก็ไม่อยากจะรอดีลนี้ออกไปแบบเรื่อยๆแบบไม่มีกำหนดจะมีการขีดเส้นใต้ให้กับนิวคาสเซิลต้องรีบตัดสินใจออกมาว่าพวกเขาจะเอาอย่างไรกันแน่และเราก็จะได้เห็นกันว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้มันน่าจะมีการดำเนินการใดๆออกมาเพิ่มเติม แล้วหากท้ายที่สุดทางนิวคาสเซิลยังพยายามที่จะดึงเกมนี้ออกไปลิเวอร์พูลก็มีการขู่กลับไปยังพวกเขาเลยว่าเราจะไม่รอคอยตลอดไปและหากพวกคุณไม่มีความชัดเจนเราเองก็พร้อมที่จะถอนตัวออกจากดีลนี้มา การดำเนินการดังกล่าวข้างต้นของทางฝั่งลิเวอร์พูลจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างมากเพราะมันจะกลายมาเป็นการบีบกลับไปทางฝั่งนิวคาสเซิลเลยว่าถึงเวลาที่พวกคุณจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดลงมาแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวของนักเตะที่เราเพิ่งจะพูดพาดพิงไปถึงเขาเมื่อสักครู่นี้อย่างทางฟลอเรียนเวียตกันบ้าง เพราะอย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าเขาย้ายทีมเข้ามาด้วยสนนราคาในเบื้องต้นหนึ่งร้อยล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีกสิบหกล้านปอนด์ทำให้ตัวของทางเวียตสร้างสถิติกลายมาเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของทีมเราแพงที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลอังกฤษแล้วก็แพงที่สุดตลอดกาลของวงการฟุตบอลบุนเดสลีกาอีกด้วย นั่นจึงทำให้มันกลายมาเป็นว่าค่าตัวมหาศาลดังกล่าวข้างต้นนั้นอาจจะสร้างความกดดันให้กับตัวของทางนักเตะหรือไม่อย่างไรกันแต่เมื่อนักข่าวนำประเด็นนี้เข้าไปสอบถามกับตัวของทางเวียดเองเขากลับบอกว่าเรื่องเหล่านั้นไม่ได้อยู่ในหัวของเขาเลย ผมก็แค่ต้องการเล่นฟุตบอลเท่านั้นนะค่าตัวมันจะเยอะขนาดไหนก็ตามไม่ได้มีผลใดๆเพราะมันเป็นเรื่องระหว่างสโมสรกับสโมสรเวียดกล่าว ผมมาที่นี่โดยมีความคิดว่าผมเหมาะสมกับทีมนี้และผมก็สนุกกับการได้ลงเล่นกับเพื่อนร่วมทีมเหล่านี้ด้วย ผมเป็นนักเตะที่ต้องการอิสระในสนามนะและผู้จัดการทีมก็พร้อมที่จะมอบเรื่องเหล่านั้นให้กับตัวผม ผมพยายามจะหาสถานที่ที่เหมาะสมพยายามจะวิ่งเข้าไปในพื้นที่ว่างเพื่อไปเอาบอลและจากนั้นก็สร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งและผมเองก็เป็นคนที่ชอบสร้างสรรค์โอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย เมื่อถูกสอบถามต่อไปถึงเป้าหมายในการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกและการปรับตัวของเขาตัวของเวียดก็มีการกล่าวต่อไปว่า พวกเขามีการบอกกับผมอยู่แล้วว่าการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนั้นมันจำเป็นจะต้องใช้ความเข้มข้นมากกว่าและใช้สภาพร่างกายมากกว่าด้วยนักเตะที่นี่ทุกคนมีทั้งเรื่องของความแข็งแกร่งและความเร็ว ผมตั้งตารอที่จะลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกแล้วนะผมอยากที่จะเจอประสบการณ์ใหม่ๆที่มีความแตกต่างจากการแข่งขันที่ประเทศเยอรมันแต่ผมก็คิดว่ามันยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมสามารถจะเรียนรู้และทำให้ตัวของผมเองเก่งขึ้นกว่านี้ได้ มันเป็นเรื่องที่ดีนะที่เรามีนักเตะหลายคนย้ายเข้ามาในเวลาเดียวกันมันทำให้เราสามารถจะประสานเชื่อมโยงกันได้เรามีการพูดคุยซึ่งกันและกันว่าเราจะรับมือกับสิ่งต่างๆได้อย่างไร นั่นมีส่วนช่วยคุณได้มากเลยนะเมื่อคุณต้องย้ายมาอยู่กับสโมสรและทีมใหม่แบบนี้ ความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมก็คือการจะช่วยให้ทีมขึ้นมาป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้อีกหนึ่งสมัยและผมก็เชื่อว่านั่นจะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากที่สุด เราจะพยายามสร้างสรรค์โอกาสและทำงานอย่างหนักนั่นคือหน้าที่ของผมนะและผมก็จะวิ่งให้เยอะเข้าไว้เพื่อช่วยให้ทีมทำผลงานให้ดีขึ้น ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นมากที่สุดคนหนึ่งในการแข่งขันช่วงปรีซีซั่นนี้นั่นก็คือในรายของทางริโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากนับเฉพาะในช่วงปรีซีซั่นนี้เขาลงสนามไปห้านัดและเจ้าตัวก็มีส่วนร่วมกับการทำประตูไปถึงห้าลูกหรือคิดเป็นค่าเฉลี่ยมีส่วนร่วมในการทำประตูอย่างน้อยหนึ่งลูกทุกๆหนึ่งนัดที่เขาลงสนามกันเลยทีเดียวโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไปสามลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีกสองแอสซิสต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันนัดล่าสุดที่เขาลงเล่นเผชิญหน้ากับทางแอตเลติกบิลเบาที่ตัวของทางเอ็นกูโมฮาก็มีการโซโล่กว่าครึ่งสนามเข้าไปทำประตูสุดสวยให้กับทีมของเรา ล่าสุดเราได้เห็นทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งมีการออกมาพูดถึงตัวของทางเอ็นกูโมฮาและแผนการที่ลิเวอร์พูลของเรามีการวางเอาไว้ให้กับตัวเขาในอนาคตข้างหน้าอีกด้วย ลิเวอร์พูลมีความเชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้มีความพิเศษนะโรมาโน่กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการผ่านทางช่อง YouTube ของเขาเอง ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางริโอและพวกเขาก็อยากจะให้ตัวของทางนักเตะผ่อนคลายมากที่สุดโดยไม่มีความกดดันใดๆแต่ลิเวอร์พูลก็ต้องการแสดงให้นักเตะคนนี้ได้เห็นด้วยว่าพวกเขามีความเชื่อมั่นในตัวเขาและหนุ่มน้อยคนนี้ก็กำลังแสดงให้ทางลิเวอร์พูลได้เห็นด้วยว่าเขาเองก็มีความเชื่อมั่นในโปรเจกต์ที่สโมสรได้วางเอาไว้เหมือนกัน เขาต้องการสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลและในตอนนี้ความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายมันสุดยอดมากลิเวอร์พูลเชื่อว่าพวกเขาได้เพชรเม็ดงามมาอยู่ภายในมือแล้ว เมื่อ สิบสาม เดือนที่แล้วผมเองเป็นคนนำเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยต่อสาธารณะเพราะข้อความที่ผมได้รับมาจากทางลิเวอร์พูลก็คือให้จำชื่อของเด็กคนนี้เอาไว้คนภายในสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองบอกกล่าวกับผมว่าลิโอเอ็นกูโมฮาจะกลายมาเป็นการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญของพวกเขาคุณจะได้เห็นกันซึ่งในตอนนี้มันก็เป็นเช่นนั้นแล้ว เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งที่เป็นเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ของเราเองแต่ล่าสุดก็มีการย้ายออกจากสโมสรของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือในรายของทางไทเลอร์มอร์ตันที่ก่อนหน้านี้เราก็มีการรายงานข่าวล่วงหน้าให้เพื่อนๆรับทราบกันไปแล้วว่าทางสโมสรโอลิมปิกลียงบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเขาไปจากสโมสรของเราได้ด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สิบ ล้านยูโรบวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านยูโรทำให้ดีลนี้มีมูลค่าสุทธิรวมกันอยู่ที่ สิบห้า ล้านยูโรด้วยกัน ล่าสุดทางลียงก็ประกาศยืนยันการเซ็นสัญญากับเขาออกมาอย่างเป็นทางการแล้วโดยตัวของทางมอร์ตันมีการเซ็นสัญญากับพวกเขาเป็นระยะเวลา ห้า ปี ซึ่งจะผูกมัดเจ้าตัวไปจนกระทั่งถึงปี สองพันสามสิบ แถมสโมสรของเรายังมีการแนบเงื่อนไขที่จะได้ส่วนแบ่งค่าตัวหากมันมีการขายทางมอร์ตันต่อไปในอนาคตข้างหน้าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ทั้งนี้ตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปโดยฝากสถิติการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่รวมไปทั้งสิ้น สิบสี่ นัดหลังจากทะลุขึ้นมาสู่ทีมของเราเป็นครั้งแรกภายใต้การทำทีมของทางเยอร์เก้นคล็อปป์อดีตนายใหญ่เฮฟวี่เมทัลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด กองกลางทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีรายนี้ยังเคยถูกปล่อยยืมตัวไปในหลายโอกาสไม่ว่าจะเป็นกับทางแบล็กเบิร์นสโลเวอร์และฮัลซิตี้ที่ซึ่งเขาก็ได้ลงสนามในศึกแชมเปี้ยนชิพรวมไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า นัด ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีหลายสโมสรที่แสดงความสนใจในตัวเขาไม่ว่าจะเป็นทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและคลับบูก่อนที่สุดท้ายจะเป็นตัวของทางลียงที่ได้ตัวเขาไปร่วมทีมดังกล่าวข้างต้น เรามาลุยกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งประเด็นที่เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างยิ่งกับการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งปากกระหลังตัวกลาง อย่างที่เราทราบกันดีว่านักเตะเป้าหมายหลักของเรายังคงเป็นในรายของทางมาร์คเกฮีเซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติอังกฤษจากทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซแต่หลังจากที่เรายังคงไม่สามารถจะหาข้อตกลงเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวของเขาได้จึงทำให้ในตอนนี้ทีมของเรามีการดำเนินการคู่ขนานกันไปด้วยกับการไล่ล่านักเตะเป้าหมายรายอื่นๆที่อยู่ในลิสต์ลำดับรองๆลงมา และในตอนนี้มันก็มีรายงานข่าวที่น่าสนใจออกมาเพิ่มเติมจากทางพอลจอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงคนดังซึ่งเป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งเจ้าของฉายาพ่อจอยส์ของเรานั่นเองที่ปัจจุบันก็ทำงานให้กับทาง The Times อีกหนึ่งสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษ เมื่อเขามีการออกมาคอนเฟิร์มเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลได้เบนเป้าหมายมาไล่ล่าตัวของทางจิโอวานนี่เรโอนี่ปากหลังดาวรุ่งอนาคตไกลจากทางสโมสรปาม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลิเวอร์พูลได้หันมาให้ความสนใจในตัวของเจโอวานนี่เรโอนี่จากทางปาม่านะจอยส์ระบุ เซนเตอร์ฮาล์ฟวัย สิบแปด ปีเป็นนักเตะที่มีศักยภาพและได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์มากที่สุดในประเทศอิตาลี เขาได้รับการยกย่องจากสื่อในลีกบ้านเกิดว่านี่คือ new ฟาบิโอ คันนาวาโรและเจ้าตัวก็ถูกมองเป็นตัวตายตัวแทนในระยะยาวที่จะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักสำคัญของลิเวอร์พูลต่อไปในอนาคตข้างหน้าได้ สำหรับค่าตัวของเขาทางปาม่าก็มีการตั้งเอาไว้ที่ตัวเลข สี่สิบ ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว สามสิบสี่จุดแปด ล้านปอนด์ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ